เปิดคลิประทึกนาทีอพยพคนแก่และเด็กหนีตายน้ำป่าถล่มที่เชียงราย สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีเหตุการณ์ระทึกเมื่อน้ำป่าไหลทะลักท่วมท้นหมู่บ้านในจังหวัดเชียงราย ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ล่าสุดวันนี้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าหมู่บ้านอาดีตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายบ้านเรือนไร่นาถนนหมู่บ้านถูกตัดขาดชาวบ้านขาดน้ำดื่มสะอาดและอาหาร เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดเชียงรายได้เกิดฝนตกหนักเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าบ้านเรือนไร่นาถนนหลายแห่งถูกตัดขาด และยังมีข่าวแจ้งออกมาว่าฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายบ้านและรถถูกน้ำซัดหายไปถนนหลายสายถูกตัดขาดชาวบ้านขาดอาหารและน้ำดื่มสะอาดฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือโดยด่วน และวันนี้ทางช่องมีคลิประทึกเมื่อน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมท้นหมู่บ้านมีการอพยพคนแก่และเด็กออกมายังพื้นที่ปลอดภัยรับชมได้จากคลิปต่อไปนี้ครับ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ระทึกเมื่อเช้านี้ที่น้ำป่าไหลท่วมท้นเข้าหมู่บ้านในจังหวัดเชียงรายนะครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวนี้จากแนวหน้าเนื่องจากช่วงนี้ยังอยู่ในฤดูของหน้าฝนอยู่นะครับดังนั้นขอให้เช็คเส้นทางที่เราจะเดินทางและในพื้นที่เสี่ยงภัยก็ขอให้ระมัดระวังภัยที่อาจจะเกิดจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในช่วงนี้ด้วยนะครับและอยากให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ต่อไปสักระยะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ